ลัคนาราศีเมษ ในช่วงเวลานี้ตัวท่านเองมักจะมีความคิดความอ่านผิดแปลกแหวกแนวสักหน่อย ผลอันเนื่องมาจากอิทธิพลของดาวมฤตยูที่โคจรเข้ามาทับลัคนาราศีเมษ อันเป็นจุดเดียวกับลัคนาของดวงเมืองประเทศไทย หากท่านเป็นเจ้าของกิจการ ท่านอาจจะมีความคิดความอ่านในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะนำเข้ามาใช้เพื่อปรับองค์กร หรือนำนวัตกรรมเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการหรือตรวจสอบให้ได้ประสิทธิภาพภายในองค์กรมากยิ่งขึ้น แต่หากท่านเป็นพนักงานทั่วไปอาจจะต้องปรับตัวเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ เหล่านี้ร่วมด้วยสักหน่อย เพื่อที่จะทำให้ท่านอยู่กับองค์กรได้ต่อไป รวมถึงในช่วงเวลาดังกล่าว ตัวท่านเองมักสนใจในศาสตร์ลึกลับซับซ้อน ลี้ลับหรือศาสตร์แปลกๆ แหวกแนว จากที่ท่านได้เคยศึกษามา และในช่วงนี้ตัวของท่านเองอาจจะเข้าสังคมหรือมีโลกส่วนตัวสูง ค่อนข้างเก็บตัวสักหน่อย ถ้าให้เรียกให้เข้าใจง่ายๆ ภาษาชาวบ้านเรียกว่าช่วงนี้นั้นตัวท่านเองค่อนข้างติสต์สักหน่อยครับ สำหรับชาวราศีพฤษภ จากเดิมที่ดวงดาวมฤตยูได้ทับลัคนาของท่านอยู่นั้น เมื่อตอนนี้ดาวมฤตยูได้ทำการถอยหลังพักราศีได้ออกจากลัคนาของท่านไปแล้ว ย่อมส่งผลในเรื่องราวต่างๆ ดังนี้ อันดับแรกเรื่องของหน้าที่การงาน อาจจะมีการปรับโครงสร้างหน่วยงานหรือมีงานเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างกระทันหันแบบทันท่วงที ตัวท่านควรเร่งปรับตัวสักหน่อยหนึ่ง ไม่แนะนำให้ช่วงนี้ทำงานโดยการออกหน้าออกตา เนื่องจากว่าจังหวะดวงดาวที่ได้ส่งผลในการโยกย้ายครั้งนี้ จะทำให้ตรงกับคำกรโบราณที่กล่าวว่า ทำตัวเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกิน หากท่านมีเรื่องราวความลับต่างๆที่ผ่านมาทำการปิดบังซ่อนเร้นไว้ โปรดระมัดระวัง ท่านอาจจะถูกขุดคุ้ยจนทำให้ท่านเดือดร้อนในเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นที่ผ่านมาได้ ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาอย่างกระทันหัน แบบไม่ทันรับมือ หรือตั้งตัวไม่ติดเลยก็ว่าได้ อาจารย์จึงขอแนะนำช่วงเวลานี้ให้ท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีพฤษภทำงานเบื้องหลัง หรือเป็นที่ปรึกษาจะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ได้โดยง่ายกว่าครับสำหรับชาวราศีมิถุน การที่ดวงดาวมฤตยูได้ทำการโคจรถอยหลังพักราศีในครั้งนี้ กลับส่งผลดีให้กับชาวลัคนาสถิตณราศีมิถุนค่อนข้างมาก สาเหตุอันเนื่องมาจากมีโอกาสที่ท่านจะมีรายได้แบบแปลกๆใหม่ๆ หรือเป็นรายได้ที่ท่านไม่คาดคิดว่ามันจะทำเงินได้จากที่เคยที่ได้รับที่ผ่านๆมา และมีโอกาสที่จะได้รับความยอมรับนับถือ หรือมีโอกาสจะได้ชื่อเสียงเกียรติยศ อย่างกระทันหันแบบไม่ทันคาดคิดก็เป็นไปได้ หากผลงานที่ผ่านมาของท่านนั้นไม่มีประวัติอะไรให้ด่างพร้อย แน่นอนว่ามีแนวโน้มจะเป็นไปในทิศทางที่ผมได้ออกคำพยากรณ์ค่อนข้างสูง แต่หากว่าที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นกระทำการมิเปิดเผยหรือมีการซิกแซกสักหน่อยหนึ่ง แบบนี้ท่านควรจะระมัดระวังตนเองสักหน่อย แต่อย่างไรเสียท่านก็อย่าได้คิดอะไรมาก เพราะว่าลองทำดูไม่เสียหายอะไร เนื่องจากดาวมฤตยูย้ายเพียงช่วงเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้น ซึ่งโอกาสดีๆแบบนี้ก็ไม่ได้มีมาให้ท่านบ่อยๆ มิใช่หรือ ชาวราศีมิถุนท่านว่าจริงไหมครับ ลัคนาราศีกรกฎ ในการที่ดาวมฤตยูหรือยูเรนัสโยกย้ายในครั้งนี้ ส่งผลในทิศทางของท่านเต็มๆ เนื่องจากในโหราศาสตร์ไทยนั้น ภพที่ดาวมฤตยูได้ทำการย้ายครั้งนี้ เข้าไปสู่ภพกัมมะ อันหมายถึงกรรมเก่า ดังนั้น หากท่านปฏิบัติธรรมนำความเจริญมาสู่ตนเป็นประจำ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ย่อมนำไปสู่ความเจริญให้ท่านอย่างแน่นอนครับ อย่างที่ผลแห่งบุญกุศลจะนำมา แต่หากที่ผ่านมานั้นท่านเองมิได้ปฏิบัติกุศลธรรมเป็นกิจวัตร ภพกัมมะในทางโหราศาสตร์ไทยก็จะมีอีกความหมายหรืออีกนัยยะหนึ่ง จึงเป็นเรื่องของหน้าที่การงานโดยตรงของท่าน นั่นย่อมแปลว่าความหมายโดยรวมในภาพกว้างหรือมุมกว้างนั้น ตัวของท่านเองจะนำนวัตกรรม เทคโนโลยี หรือกิมมิคลูกเล่นต่างๆ ที่เป็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆ เข้าไปในหน้าที่การงานที่ท่านได้กระทำอยู่ หรือมีการทำงานที่ทำงานเปลี่ยนแปลงระบบบริษัทเป็นการใหญ่ แต่ยังถือว่าอยู่ในช่วงของการทดลองระบบครับ สำหรับท่านที่เกิดลัคนาสถิตณราศีสิงห์ ดาวมฤตยูได้เดินโคจรโยกย้ายราศีครั้งนี้ เข้าสู่ภพสุภะ อันเป็นเรื่องราวทางด้านการต่างประเทศ การศาสนา ชื่อเสียง ความเจริญ การศึกษาขั้นสูง ในตำราทางโหราศาสตร์ไทยครับ ซึ่งในช่วงเวลาที่ดาวมฤตยูย้ายครั้งนี้เป็นช่วงเวลาสั้นๆประมาณสามเดือนเศษๆส่งผลให้ตัวท่านเองมีโอกาสได้โกอินเตอร์ หรือเข้าใจหลักธรรมทางศาสนาแบบลึกซึ้งละเอียดมากยิ่งขึ้น รวมถึงมีแนวโน้มในเรื่องราวของความรักค่อนข้างจะโดดเด่น ที่จะได้ประสบพบเจอคู่ครองคนรักเป็นคนต่างชาติ ต่างประเทศ หรือท่านไปเที่ยวต่างประเทศแล้วได้ประสบพบเจอคู่ครองหรือคนรัก หากท่านใดชอบปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ นั่นย่อมหมายถึงว่าตัวท่านเองอาจจะเจอคนรักหรือคู่ครองจากการปฏิบัติธรรมในช่วงเวลานี้ก็เป็นได้ เรียกว่าธรรมะจัดสรรให้นั่นเอง รวมไปถึงหากท่านใดกำลังอยากจะศึกษาต่อต่างประเทศ แน่นอนว่าการโยกย้ายดวงดาวในครั้งนี้ ย่อมส่งผลให้มีโอกาสเป็นไปได้สูง ที่จะให้ท่านได้นำความรู้ต่างๆ เพื่อมาพัฒนาศักยภาพของท่านเอง และท่านใดที่ชอบทางโหราศาสตร์หรือไสยเวท ดวงดาวมฤตยูย้ายครั้งนี้ก็ส่งผลให้ตัวท่านเองได้ศึกษาแนวทางครั้งนี้ได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเช่นกันครับสำหรับชาวราศีกันย์ อันมีกลุ่มดาวหญิงสาวพรหมจรรย์เป็นสัญลักษณ์ประจำแห่งราศีนี้ เมื่อมีดวงดาวมฤตยูทำการย้ายข้ามราศีไปสู่ราศีเมษ อันเป็นภพมรณะของดวงชะตาท่านนั้น มีทั้งข้อดีและข้อเสียเกิดขึ้น จะกล่าวคือ เริ่มจากข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีที่ว่านั้นก็คือ มีท่านใดหรือใครก็ตามที่กำลังเขม่นหน้าหรือเป็นศัตรูคู่แข่งขัน หรือคู่อาฆาตของท่านอยู่นั้น เขาจะประสบปัญหาที่ไม่สามารถเอาชนะท่านได้ หรือในตำราเรียกว่าแพ้ภัยตัวเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันเองนั้น ก็อย่าประมาท เพราะเมื่อมีข้อดีแล้ว ก็ย่อมเข้าสู่ข้อเสียที่เราจะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ นั่นก็คือ ขอให้ท่านโปรดระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะดาวมฤตยูนี้จะทำให้การเจ็บป่วยเหล่านั้น อาจจะหาเหตุแห่งโรคภัยไข้เจ็บ หรือรักษาไม่ค่อยได้ เรียกว่าอาจจะเป็นเรื้อรังกันสักหน่อย เพื่อเป็นการป้องกันในภายภาคหน้า อาจารย์ขอแนะนำว่าให้ท่านไปตรวจสุขภาพประจำปีสักหน่อยครับ เพื่อเป็นการตัดเหตุแห่งภัยที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าได้ครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ณราศีตุล ดาวมฤตยูโคจรถอยหลังพักราศีในรอบนี้ ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาของท่าน กล่าวคือ เรื่องราวของคนรักของท่านหรือแฟน อาจจะทำตัวผิดแปลก แตกต่างจากเดิมไปสักหน่อย จากเดิมที่เขาหรือเธออาจจะเป็นคนที่เฮฮาร่าเริง ก็จะกลายเป็นรอบนี้ดูคัมภีรภาพมากขึ้น แต่ถ้าหากท่านเป็นคนโสด จากเดิมที่เคยเก็บตัวหรือปิดตัวมานาน รอบนี้หรือครั้งนี้ มีแนวโน้มในเรื่องของการเปิดประตูหัวใจมากขึ้น จากที่ไม่เคยคิดจะมีแฟน ก็อาจจะมีแฟนอย่างกระทันหันกันสักหน่อย แม้แต่บางทีตัวท่านเองซึ่งเป็นเจ้าชะตา ก็ยังงงงงวยงวยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ แต่ที่ผมจะเตือนชาวราศีตุลในครั้งนี้นะครับ หากมีใครก็ตามมาชักชวนหรือขอความช่วยเหลือในเรื่องของการค้ำประกัน ท่านอย่าได้ทำเด็ดขาดนะครับ เพราะแนวโน้มจะเป็นภัยต่อท่านในวันข้างหน้า ทำให้ท่านปวดหัวเอาได้ เรียกได้ว่าเนื้อก็ไม่ได้กิน หนังก็ไม่ได้ลองนั่ง แถมท่านยังเอากระดูกมาแขวนคอเข้าไปอีก เรียกว่าเจ็บตัวฟรีๆสำหรับงานนี้กันเลยทีเดียวครับ สำหรับชาวราศีพิจิก ในการโยกย้ายดวงดาวยูเรนัส หรือดาวมฤตยูในทางโหราศาสตร์ไทยครั้งนี้ ดูเหมือนแม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ประมาณสามเดือนเศษๆ แต่ผลกระทบหรือเอฟเฟกต์ก็ย่อมจะเกิดขึ้นกับท่านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และแน่นอนว่าคำพยากรณ์ของชาวราศีพิจิกย่อมมีดังนี้นะครับ กล่าวคือจะมีการทดสอบหรือการลองผิดลองถูกในสิ่งที่ท่านได้กระทำอยู่ อาจจะมีการทำผิดพลาดซ้ำๆแบบลองผิดลองถูก ขอท่านอย่าได้เป็นกังวล เพราะจะส่งผลให้ท่านนั้นชำนาญการยิ่งขึ้นในภายภาคหน้า ขอให้ท่านอดทนและฝ่าฟันไปให้ได้ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ ต่อมาก็คือเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานอาศัยที่อยู่ ในตำราโหราศาสตร์ไทยโบราณจะให้มีการระมัดระวังในเรื่องของปลวกขึ้นบ้าน อาจารย์จึงมีวิธีแนะนำให้ท่านนั้นทำการต่อเติม ปรับปรุง ซ่อมแซมบ้าน สถานที่ทำงาน หน่วยงาน หรือยวดยานพาหนะก็ได้ ถือว่าเป็นการช่วยแก้ดวงชะตา หรือผ่อนหนักให้เป็นเบาบางจางลงได้ครับท่านที่เกิดลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนู เมื่อดาวมฤตยูได้ทำการโคจร โยกย้าย ถอยหลังข้ามราศีเข้าสู่ราศีเมษนั้น ย่อมส่งผลให้เกิดคำพยากรณ์ในทางหลักโหราศาสตร์ไทย แบบเชิงมุมกว้าง โดยจะเกิดขึ้นแก่ชาวราศีธนูของท่านนั้น มีดังนี้นะครับ เมื่อดาวมฤตยูได้เดินโคจรวิปริต ถอยหลังพักราศีแบบนี้ ในทางดวงชะตาย่อมจะมีคนมาชักชวน ชาวลัคนาราศีธนู ให้ทำโปรเจกต์หรือโครงการต่างๆ ที่ค่อนข้างจะนำยุคหรือล้ำสมัย มาให้ท่านลองคิดพิจารณาดู และแน่นอนคำพยากรณ์เหล่านี้ยังส่งผลไปถึงเรื่องราวของบุตรธิดา หากท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะมีบุตรธิดาลูกหลานมานาน รอบนี้มีแนวโน้มจะได้สมหวังดั่งใจ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทางวิธีธรรมชาติ หรือวิธีวิทยาศาสตร์ก็ตาม แต่หากท่านใดยังไม่ประสงค์หรือไม่พร้อมที่จะมีบุตรธิดา ขอได้โปรดระมัดระวัง ท่านจะมีแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้ และเรื่องราวสุดท้ายที่อยากจะเตือนในคลิปนี้ โปรดระมัดระวังเรื่องของข่าวสาร คอนเน็กชันต่างๆ เพราะการติดต่ออาจมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาสำคัญสำคัญ อาทิเช่น มือถือหาย หรือจะโอนเงินผ่านแอปธนาคาร ปรากฏว่าสัญญาณไม่มี ทำให้ไม่สามารถโอนได้ รวมไปถึงเพื่อนฝูงวงสังคมที่ท่านได้รู้จักมักคุ้น อาจจะนำเรื่องราวต่างๆมาสู่ตัวท่านก็ได้นะครับ สำหรับชาวราศีมังกร จากการที่ดวงดาวมฤตยูในทางโหราศาสตร์ไทย หรือดาวยูเรนัสทางสากล โคจรโยกย้ายข้ามราศีในครั้งนี้ จะส่งผลให้มีคำพยากรณ์ระยะเวลาสามเดือนเศษๆ โดยเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที ยาวนานถึงวันพุธที่แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที โดยชาวลัคนาราศีมังกร มีแนวโน้มที่จะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านหรือตัวคุณนั้นนับถือ ให้นำมาสักการะบูชากราบไหว้ที่บ้าน ไม่ว่าของเหล่านั้นจะเป็นของใหม่หรือของโบราณก็ตาม ย่อมจะส่งผล แก่ตัวท่านและคนในครอบครัวนำไปสู่ความเจริญหรือทิศทางที่ดี และ ในช่วงนี้ มีแนวโน้มที่บ้านของท่าน จะเป็นที่นัดรวมตัวของบรรดาญาติญาติทั้งหลาย เป็นที่พบปะสังสรรค์กันด้วยครับ รวมถึงการเงินการทองของท่าน มีโอกาสที่จะพลิกไปในทิศทางที่ดีหรือร้ายแบบทันทีทันใด หากโดยปกติแล้วท่านเป็นคนขยันเก็บเงินและมีการวางแผนทางการเงินที่ดี เรียกว่า ในช่วงเวลานี้ เป็นโอกาสดีในดวงที่ท่านจะหมดหนี้หมดสินกันได้เลยทีเดียว แต่หากท่านยังคงประมาทใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ควรระมัดระวังอาจจะเกิดการเป็นหนี้เป็นสินหรือการชักหน้าไม่ถึงหลังแบบทันท่วงทีเช่นเดียวกัน หากใครมีแนวโน้มจะสร้างบ้านในช่วงนี้ โปรดดูแบบแผนหรือแปลนบ้านดีๆ อาจจะสร้างแล้วไม่เสร็จตามกำหนดที่ได้วางแผนไว้นะครับ สำหรับท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ณราศีกุม ดวงดาวมฤตยูได้ทำการโยกย้ายถอยหลังพักราศีครั้งนี้ มีผลคำพยากรณ์ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที ถึงวันพุธที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ส่งผลในคำพยากรณ์โดยประมาณสามเดือนเศษๆในภาพรวมดังนี้ครับ สำหรับชาวราศีกุม มีโอกาสคบค้าสมาคม ในวงสังคม หรือได้พบปะประสบพบเจอเพื่อนฝูง วงสังคมใหม่ๆ จัดว่าเป็นโอกาสแนวโน้มที่ดี ในการหาคอนเน็กชัน เพื่อพัฒนาการเจริญเติบโตก้าวหน้าหรือต่อยอดในเรื่องธุรกิจการค้า เพราะในช่วงนี้ดาวพฤหัสบดี ยังส่งผลดีในเรื่องของการเงินการทองหรือลาภในปีนี้ จึงทำให้ดาวมฤตยู ที่ได้ทำการโยกย้ายราศีในครั้งนี้ ส่งผลโดยรวมภาพรวมหรือมุมกว้างที่ดี กับราศีของท่าน และในขณะเดียวกัน ตัวท่านเองก็เริ่มมีความรู้สึกนึกคิดหรือมีแนวโน้มที่จะเริ่มศึกษาศาสตร์ลี้ลับ หรือโหราศาสตร์ หรือศาสตร์อื่นๆที่แตกต่างจากเดิมที่ท่านได้เคยศึกษาร่ำเรียนมาก่อนหน้านี้ หากท่านใดที่มีความรู้ทางโหราศาสตร์อยู่แล้ว อาจารย์ขอแนะนำในช่วงเวลานี้ คุณลองออกคำพยากรณ์ดู นอกจากเป็นการฝึกฝีมือแล้ว ดวงดาวยังส่งผลให้ช่วงนี้ ตัวท่านเองมักจะพยากรณ์ทายใครแม่นยำกว่า สิบสอง ราศีอื่นๆที่กล่าวมาทั้งหมดด้วยครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะเป็นนักโหราศาสตร์หน้าใหม่ในช่วงเวลานี้ที่มีคุณภาพคนหนึ่งครับ มาถึงราศีสุดท้ายในทางโหราศาสตร์ไทยนะครับ กล่าวก็คือท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีมีนนั่นเอง ดวงดาวมฤตยูได้ทำการโคจรโยกย้ายถอยหลังพักราศีครั้งนี้ มีผลคำพยากรณ์เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที ถึงวันพุธที่แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ส่งผลในคำพยากรณ์โดยประมาณ สาม เดือนเศษๆดังนี้นะครับ สำหรับชาวราศีมีน จะมีการลงทุนในนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดรายรับหรือรายได้ใหม่ๆ เข้ามาให้กับตัวท่านหรือกิจการของท่านนั่นเอง จากที่วางแผนในระยะยาว รอบนี้ผมแนะนำให้ท่านเริ่มทำการทดลองระบบเป็นการภายในก่อน เพื่อตรวจสอบดูความผิดพลาดหรือความเป็นไปได้ ก่อนที่จะนำระบบนี้หรือแนวทางนี้ไปสู่ภายนอก รวมถึงตัวของราศีมีน จะมีรายได้จากแดนไกล หากท่านใดจะทำการติดต่อค้าขายต่างประเทศ หรือนำขายบนโซเชียล ผมดูแล้วยังเป็นมุมที่ค่อนข้างส่งผลดีกับชาวราศีมีน แต่ในขณะเดียวกันก็มีจุดอ่อนที่ระมัดระวังหรือควรป้องกันมันแอบแฝงมาแบบเนียนๆอยู่บ้าง นั่นก็คือจะมีเรื่องราวของรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นแบบน้ำซึมบ่อทราย เรียกว่าเกิดขึ้นทีละนิดทีละหน่อย อาจจะดูเหมือนน้อยนิด แต่มันอาจจะส่งผลให้บานปลาย ในวันข้างหน้าได้ ขอให้ท่านควบคุมจุดนี้ให้ดีๆ มีระเบียบวินัยทางบัญชี เพื่อปกปิดจุดอ่อนรอยรั่วตรงนี้เอาไว้ หากท่านทำได้ป้องกันดีๆ รับรองว่าการโยกย้ายราศีของมฤตยูในครั้งนี้ จะทำให้ท่านมีรายรับหรือรายได้เป็นกอบเป็นกำ มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ